สวัสดีครับ ก็มาปามาเจอแฮมแล้ว วันนี้มาเจอกับข้าวเมืองนะครับ วันนี้เป็นพิซซ่า <laughs> แต่พอดีว่าลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยครับ น้องเพิ่นเขาทำนะครับ ก็เลยเอามาให้จิม ผมก็เลยไหนๆก็จะจิมละก็ลวดเอาออกช่องเลยนะครับอ้าวเดี๋ยวให้ดูให้ชม อุ้ย นี่ หน้าแบบช่ำๆเลยนะฮะ หมดใส่เลยซอสไม่เสียเวลา อืมแป้งนุ่มฮะ กินง่าย มาต้องใส่ซอสอย่างเลย อืมครบไปปลาเลยมันจะเป็นหน้าฮาวายเอียนหรือเปล่าเนี่ยแป้งมันหนานะครับ อืมผมไม่บอกพูดพร่ำทำเพลง <laughs> เมื่อเมื่อได้กินเตือนนะฮะของเนี่ยอันนี้น่าจะถาดเล็กเนาะ มีสี่ชิ้นนะครับ นี่เอามาให้น้องเอามาให้อายกิน อืมจะมีไส้กรอก มีแฮม มีปูอัด <coughs> แล้วก็จะมีสับปะรดนะครับ อืม โอเคเลยแฟนรายการห่วงเรื่องน้ำหนักนะครับไม่ต้องห่วงครับ คุมได้อยู่ <laughs> ผมก็ไม่อยากเป็นคนอ้วนแน่นอนนะครับ อร่อยนะ ถ้ายึดของเรื่องสบายแล้ว เดี๋ยวใครสนใจ จะสั่งไปจิ้มนะครับ มีส่งด้วย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไปข้างล่าง สั่งได้เลย อืม คือดีอะ ถามว่าผมมักกับพิซซ่ากับบัตเตอร์ไดนะ ความถี่ในการกินเนี่ยน้อยมาก แต่ถ้าผมผมกินเป็นขอบ นั่นขอบนี่ผมกินไม่ได้มันมันเลี่ยน ห้ามบางอีกได้เลยนะครับ มีปัญหา อันนี้ทำเองเลยเนี่ยพิซซ่า Homemade อ่า ถือว่าผ่านฮะ ผ่าน เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเนาะติดต่อได้เลย ติดต่อผ่านน้องเขาได้เลยนะครับ เป็นลูกพี่ลูกน้องผมนี่แหละนามสกุลเดียวกัน นะฮะ โทรสอบถามราคาโทรถามว่าจะส่งจะได้ยังไงถามได้เลยเนาะไม่ต้องเกรงใจครับ มันลำนะ อืม ท่านเกิดคนเดียวก็สั่งทานน้อยอ่ะ สี่อัน อิ่มพอดี สบาย ยังไงผมฝากไว้เลยแล้วกันเนาะ สำหรับ พิซซ่า มือใหม่ พิซซ่า Homemade นะฮะ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดให้ทั้งลุ่มเนาะ เพราะว่า ตอนท้ายนี่มันมีรายละเอียดสักอย่าง มีแค่พิซซ่ามาให้จิมนะครับ ขอว่าไปเดี๋ยวคุณ เดี๋ยวคุณผู้ชมหมดดูตั้งลุ่มแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมใส่รายละเอียดไว้ให้ ว่าจะติดต่ออย่างใดราคาเท่าใดเท่าใดเท่าใดเดี๋ยวว่ากันนะครับให้ได้ก็มาปากันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วมาติดตามดูว่า จวนมาจิมจะพาท่านไปจิมอย่างที่ไหนอย่างใดนะครับในคลิปต่อไปวันนี้ล่ำลาไปก่อนสวัสดีครับ